เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ คันนี้เป็น Toyota Corolla ครับ เป็นตัว EE101 ครับ คันนี้ครับ Toyota สามห่วงทนหายห่วงครับ เครื่องหัวฉีด 1,300 ซีซี ประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลยนะครับ เครื่องดีมากเดินทางไกลได้สบาย รถใช้น้ำมันล้วนๆสดๆเลยครับ ไม่เคยแก๊ส เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีครับ เลี้ยวซ้ายขวาไม่ดังพวงมาลัย power แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ สวยๆ คุ้มๆ อย่างนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเป็นประจำทุกวันครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆครับ ก็ฝากกดไลค์กดถูกใจให้หน่อยนะครับ ตอนนี้แล้วก็ดูคันนี้กันต่อนะครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีครับพวงมาลัย power แอร์เย็น เพลงมีฟัง ยางใหม่ๆทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ ภายในก็ยังสวยสีสันรับรูปด้วยนะครับ ก็สวยงามครับ มีตำหนิริ้วรอยบ้างนะครับ รีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆตะเข็บซอกหลืบเดิมๆครับ ไม่มีชนหนัก แบบนี้เลย หน้าขวาใส่โช้คสตั๊บปรับเกลียวนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆ พิกัดดูรถอยู่สระบุรีนะครับ กับราคา 38,000 บาทครับ ท่านใดหารถโซนนี้ราคานี้อยู่ก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองก็ไปดูกันก่อนนะครับ ทดลองขับกันก่อน ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ